สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังน้ำมนต์นะคะแม่แม่ วันนี้น้องน้ำมนต์มา on tour รอบเย็นนะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้ใส่ชุดเขิน ชุดเขินมากเลยค่ะ วันนี้ on tour รอบเย็น คนเงียบมากเลยนะคะ มีแต่เด็กๆนะคะ ผู้ใหญ่ไม่มีวันนี้น้องน้ำมนต์จะได้กินข้าวเหนียวไหมเนาะช่วงเย็นนะคะแม่แม่ วันนี้ บ้านนี้จะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่เขตอุบลเหมือนเดิมนะคะแม่แม่ สาวแหล่ของเรา กินอย่างเดียวเลยค่ะ ชุดเขินขึ้นเยอะเลย เมื่อเดือนที่แล้วใส่ยังหลวมอยู่เลยนะคะ ออกมาทัวร์ไม่ถึงเดือน ชุดเขินแล้วค่ะ อ่ะโบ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 กหน่อยโบโบกหน่อย วันนี้ไม่มีแขกเลยค่ะ แขกหายหมดค่ะ <laughs> เร่งอะเด้อเร่งอะเด้อ <laughs> เร่งอะเด้อ <laughs> เนี่ยเนี่ย <laughs> เอ๊ะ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 ไปแล้วนะคะไปแล้วไปแล้ว บรรยากาศนะคะ เงียบเหงา <laughs> มีแต่เด็ก กำลังเลิกเรียนนะคะ ทัวร์รอบเย็นนะคะแม่แม่ บรรยากาศรอบหมู่บ้านก็จะประมาณนี้เลย โอ้ นี่ก็ ทีมงานเรานะคะ อ่าฮะขี่รถเมืองใส่บางคนนะหญิง หญ้าเยอะนะคะ หญ้า ตามริมทางเยอะ โอ้ดูตูด ดูตูดสาวแหล่ ดูตูดสาวแหล่กินหญ้า กินไปด้วยเดินทัวร์ไปด้วยนะคะ กินตลอดทั้งวันนะคะ มาอยู่นี่ได้กินตลอดทั้งวันเลยค่ะ ไม่เน้นขายนะคะ เน้นกินหญ้าค่ะ <laughs> พูดพูดพูดยางน้ำพอละค่ะ แม่แม่ ยางน้ำพอแล้วสาวแหล่น้ำมนต์ พ่อหายไม่ได้นะคะร้องเลย น้ำมนต์คนขี้ร้าย <laughs> วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวนะคะ ดาราท่านหนึ่งเดินรอบหมู่บ้าน มี เอฟ ซี ตามประกบนะคะ <laughs> เอฟ ซี ถามว่าน้ำมนต์กี่ปี <laughs> ปอไหนแล้วคะนี่ ปห้าแล้ว ค่ะ นี่ก็สงสัยเราจะได้ไปหมู่บ้านใหม่ สงสัยเราจะได้ไปหมู่บ้านใหม่กันนะคะ บ้านนี้หมดแล้ว ไม่มีคนเลย ขายอ้อยได้ประมาณถุงหนึ่งได้อยู่ไหมคะนี่ <laughs> ช่วงเย็นทำใจนะคะ มาไวมืดไวจะขึ้นมาซื้อเท่าไหร่ห้าสิบ
น้อย
ติ
คุมโต๊ะข่อยก็บ่หุ่ม
<laughs> สาวเหลี่ยเดินไปรอรถแล้วนะคะ จะไปหมู่บ้านใหม่กันแล้ว หมู่บ้านนี้หมดแล้ว หมดหมู่บ้านแล้วแม่แม่ <laughs> น่าจะถึงเจ็ดสิบหลังคาหรือเปล่า ดูดู เอฟ ซี ตัวจิ๋ว เอฟ ซี ตัวจิ๋ว สาวแหล่บอกว่ามาของแม่มาซื้ออ้อยนั่นแล้ว ว่าสันสิไปหน่อยได้สิไปบ้านนาละได้นี่ ละซื้ออ้อยน้ำมนต์บ่นี่ เออ ไปหอดเมืองแล้วนี่ ออกแล้วออกแล้ว โอ้ย เอฟ ซี เพิ่น เออลองเพลงพร้อม น้ำมนต์ไม่เล่นกับเพื่อนเลย กินหญ้าอย่างเดียวเลย อืม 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า วันนี้เห็นช้างแล้วแมนบอ หนึ่งหมู่บ้านผ่านไป ได้อ้อยถุงเดียว เอฟ ซี ตั้งเยอะนะคะ ได้อ้อยถุงเดียว อันนี้ขณะนี้ก็เดินมารอรถนะคะ หมู่บ้านนี้น่าจะประมาณไม่ถึงหนึ่งร้อยหลังคา เมืองโบ้น้ำมนต์ถือหัวเหรอ ไปจูหัวเหรอโบ้เพิ่น เดินตามพ่อต้อยๆเลย เดินไปด้วยชิมหญ้าไปด้วย พ่อนั่งสิพ่อ ลูกเธอเหมือนจะหลับเลย เอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอ๊ะอาจ้าก่อนไม่จ้าเลย เอ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างนี้สาวแหล่ สาวแหล่
โบสโบน้ำโบน้ำ
บอกยังไงโบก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 เอ๊ะขี้ขี้ลายแท้ขี้ขี้ข้านแท้
โบอีโบดีของสูโบดี โบโบเออ
เดี๋ยวเราก็ไปหมู่บ้านหน้าเราก็จะไปหาที่พักเลยนะคะแม่แม่ อ่า ชีวิตออนทัวร์ก็ประมาณนี้นะคะ กินหญ้าไปด้วยเดินออกกำลังกายไปด้วยนะคะ น้องได้ออกกำลังกายทุกๆวันเลยนะคะแม่แม่ น้ำมนต์โตขึ้นเยอะเลยค่ะ ชุดขืน ปาไปขึ้นรถเร็วสาวแหล่ไปขึ้นรถ ปาไปขึ้นรถเลย อันนี้น้ำมนต์ก็ขึ้นรถนะคะ เตรียมตัวไปออกทัวร์บ้านหน้านะคะ เราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้ำมนต์ของเรา เดี๋ยวแม่ควานจะทำคลิปเรื่อยๆนะคะ วิถีชีวิตของน้องน้ำมนต์ออนทัวร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ